สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นก็ขอแจ้งข่าวการประชุมเชิงสัมมนาในเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้น สอง ตอนตอนที่หนึ่งนะครับและตอนที่สอง โดยตอนที่หนึ่งเป็นตอนเดิมนะครับซึ่งเคยจัดอบรมนะประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์มาแล้วในปลาย ปี หกสาม ถึงเมษายน หกสี่ ที่ผ่านมานะครับนะพูดถึงมุมมองที่หลากหลายของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับถึงเหตุปัจจัยพื้นฐานความเป็นมาเป็นไปอย่างไรและโอกาสศักยภาพที่เกิด The Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาวะเงินฝืดและเงินเฟ้อนะจะพลิกกลับไปกลับมาได้อย่างไรนะมีเหตุผลประการใดนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมหกสี่นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มสามชั่วโมงเต็มนะครับถัดมาอีกเสาร์หนึ่งคือเสาร์ที่สิบกรกฎาคมหกสี่เวลาเดียวกันทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับก็จะจัดตอนที่สองซึ่งเป็นตอนต่อเนื่องมาจากตอนที่หนึ่งนะครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์นะครับให้เห็นว่า The Great Reset ในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะจะเป็นไปได้ไหมนะจะเป็นไปได้อย่างไร นะการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะรวมถึง Debt Deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่เนี่ย จะเกิดขึ้นในลักษณะแบบไหนอย่างไรเป็นไปได้หรือไม่นะครับ ท่านใดสนใจตอนใดนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะสิ่งที่เล่าให้ฟังนะครับตอนที่หนึ่งมันคือเกริ่นนะที่มาที่ไป นะศาสตร์ที่มองมุมมองที่หลากหลายของกูรูนักวิเคราะห์ส่วนตอนที่สองมันคือการอัปเดตนะครับ เพิ่มเติมจากตอนที่หนึ่งนั่นเองนะส่วนท่านใดที่สนใจทั้งสองตอนนะผมก็จะลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะครับท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกนะเก้าห้าเก้าเก้านะซึ่งการประชุมเชิงสัมมนานี้ท่านต้องเตรียมเวลาให้ดีนะครับ มันใช้เวลาสามชั่วโมงเต็มบางทีก็จะมีล้นออกไปนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคำถามนะมีถามนะสิ่งที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะ ส่วนแผนนะที่จะทำตอนต่อไปนะซึ่งก็คือตอนที่สามเนี่ย ผมก็วางแผนไว้ว่าจะทำ ในช่วงปลายปีหกสี่นะครับนะน่าจะเป็นปลายของไตรมาสสี่นะเพราะนั้นอาจจะล้นเข้าไปถึงประมาณต้น ของไตรมาสหนึ่งของปีหน้าคือปีหกห้าด้วยนะครับนะก็ติดตามดูสถานการณ์นะในช่วง สาม สี่ ห้า เดือนนี้ก่อนนะครับ นะว่าจะเกิดอะไรอย่างไรนะตามที่คาดการณ์นะจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติหรือไม่นะอย่างไร แต่สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับก็เป็นไปตามภาพนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะน่าจะยังมีไปต่อ นะครับแล้วก็จะเป็นไปนะในตลอดทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ส่วนการจัดประชุมตามที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็คงเป็นวันเสาร์นะเป็นเวลาเดิม แต่หัวข้อก็ยังไม่ได้คิดนะครับนะเดี๋ยวค่อยๆนะทำพัฒนาไปนะ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับ ในตอนต่อของครั้งที่แล้วนะครับ ก็พูดถึงว่าตัวเปลี่ยนเกมนะสำหรับทองคำนั่นคือ Basel Three นะครับ ก็คาดการราคาทองคำนะสิ้นปี หกสี่ เนี่ยอาจจะไปถึงออนละ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ผมก็มาชวนคุยกันต่อว่า Basel Three เนี่ยนะมันจะเป็นบวกต่อทองคำในระยะกลางนะและระยะยาว ระยะกลางก็คือนับไปจากนี้ประมาณปีหนึ่งนะก็ คิดว่าประมาณปลายปีกลางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ข้ามไปในปี นะครับเอ่อ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะน่าจะเห็นผลนะของ Basel Three นะจะเป็นบวกต่อทองคำในระยะกลางและระยะยาวนะครับ จากอะไรครับ จากวิกฤตการเงินการธนาคารนะรอบหน้าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าวิกฤตเนี่ยมันมาเป็นระลอกระลอกนะใครจะปฏิเสธว่าจะไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะครับในชั่วชีวิตเราเนี่ยนะผมมองว่า อันนี้มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะถึงแม้จะมีบางท่านนะครับนะเคยพูดเช่นนั้นนะแต่มองดูแล้วนี่นะมันไม่ค่อยเขาเรียกว่า สมจริงนะสำหรับชีวิตคนเรานะเพราะว่ามันมีทั้งสองด้านนะด้าน บวกด้านลบนะมีช่วงรุ่งเรืองแล้วก็ช่วงตกต่ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า Basel Three เนี่ย นะซึ่งก็คือกฎระเบียบข้อบังคับนะที่พูดถึงเรื่องของ ทองคำนะซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทนะคือ allocated gold นะหมายถึงทองคำที่มีการจัดสรรแล้วนะพวก physical gold นะทองคำที่แท้จริงเนี่ยนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะจากข้อบังคับของ Basel Three แต่พวก unallocated gold นะคือทองคำที่ยังไม่ได้มีการจัดสรรนะพวก ทองคำในสัญญานะทองคำกระดาษนะพวกตราสารอนุพันธ์ทองคำนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะใน Basel Three เนี่ยเขาบังคับนะให้จะต้องมีการหาทุนนะทุนอันนี้เป็นทุนที่จะต้องมีสภาพคล่องนะอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่า asset tier วันนะหมายถึงว่ามีสภาพคล่องนะมีความเสี่ยงต่ำสุดอะซึ่งก็คือเงินสดนั่นเองนะมาเป็นทุนหนุนนะการซื้อขายไอ้ทองคำที่ไม่มีการจัดสรรนะที่เรียกว่า unallocated gold นะซึ่งก่อนไอ้ Basel Three เนี่ยไม่มีนะข้อบังคับนี้นะที่มีข้อบังคับนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการให้มีเสถียรภาพนะครับ ในเรื่องของการซื้อขายนะในสิ่งที่มันยังไม่ใช่เป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงนะเพราะว่า allocated gold เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงนะที่มีการ เอ่อ เป็นเจ้าของนะอย่างชัดเจนแล้วอย่างเช่นเราซื้อขายทองคำแท่งนะก็มีเจ้าของที่ชัดเจนเพียงแต่ว่าเจ้าของอาจจะเอาทองคำแท่งเนี่ยนะไปฝากธนาคาร นะครับ เพราะฉะนั้นความเป็นสิทธิ์ของเจ้าของยังคงมีอยู่ ถึงแม้ฝากธนาคารแล้วธนาคารนั้นเนี่ยเกิดปัญหานะล้มละลายไปนะ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับพวก unallocated gold นะหรือว่าทองคำที่เป็นสัญญากระดาษที่ทำกับพวก ผู้แทนขายทองคำแท่ง หรือว่าพวกธนาคารนะที่ทำการซื้อขายทองคำแท่งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสัญญากระดาษเนี่ยเจ้าของจริงๆเนี่ยนะก็คือยังเป็นธนาคารอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับธนาคารเนี่ย นะมันจะส่งผลนะทำให้ เราซึ่งจ่ายเงินไปซื้อทองคำกระดาษเนี่ยนะจะไม่ได้ ผลประโยชน์จากทองคำนั้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเราไปซื้อขายสัญญานะแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยนะครับธนาคารนั้นมีปัญหาเนี่ยนะทองคำเราก็จะสูญไปด้วยนะอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะที่ส่งผลนะครับที่คาดการณ์ว่าในระยะกลางและระยะยาวเนี่ย นะจะเป็นบวกต่อทองคำเพราะจะทำให้ พวกที่ซื้อขายทองคำกระดาษนะหรือว่าการเก็งกำไรนะจากตราสารอนุพันธ์เนี่ย จะลดน้อยลงนะครับเพราะว่ามันถูกข้อบังคับนะว่าจะต้อง เอ่อมีทุน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทองคำนะที่ไม่มีการจัดสรรเนี่ย นะแบ็คอยู่นะเพราะฉะนั้น ก็แบบว่าผู้ที่ซื้อขายทองคำกระดาษเนี่ยนะครับนะก็พวกธนาคารต่างๆนะจะต้องหาทุนก็คือเงินสดนั่นแหละครับนะมาแบ็ค ไอตัวการซื้อขายทองคำนั้นไม่งั้นจะไม่สามารถทำการซื้อขายหรือว่าทำการเคลียร์นะการซื้อขายทองคำนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อบังคับนี้ดูเหมือนว่าดีนะฮะทำให้เสถียรภาพในระบบ ธนาคารและสถาบันการเงินนะครับมีเสถียรภาพมากขึ้นนะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเริ่มใช้นะประกาศเริ่มใช้ในธนาคารของยุโรปเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ นี้เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าธนาคารนะใน อังกฤษเนี่ยนะครับจะเริ่มใช้วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ เอ่อ สองพันยี่สิบสอง นะคือปีหน้านะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะครับก็มันกำลังเขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนไปนะอาจจะยังไม่ทันเห็นผลนะทันทีทันใดนะอย่างที่หลายคนคาดการณ์แต่มันกำลังค่อยๆนะปรับเปลี่ยนไปนะว่าทิศทางเนี่ยดูเหมือนว่าถ้า มีการเอามาใช้กันอย่าง จริงจังนะครับนะอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยจะสามารถจำกัดนะครับในเรื่องของความเสี่ยงของระบบนะในเรื่องของการเก็งกำไรนะในการทำให้เกิดการ ขาดสภาพคล่องนะครับจากการเก็งกำไรอย่างต่างๆได้นะเพราะว่า การซื้อขายนะครับพวกสัญญาล่วงหน้านะครับหรืออนุพันธ์นะต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีทองคำ อยู่จริงๆนะเป็นการซื้อขายผ่านกระดาษหลายครั้งหลายหนเนี่ยมันมันไม่มีทองคำอยู่จริงนะแต่เป็นการซื้อขายของแบบการเก็งกำไรมากกว่า และเมื่อมันเกิดการผิดพลาดขึ้นนะครับก็ทำให้เป็นหนี้เป็นสินนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะบางทีมันกำไรดีนะก็เลยเกิดเป็นเป็นช่องว่างนะครับทำให้คนเนี่ยนะไปลงทุน ในพวกสัญญากระดาษมากกว่านะครับ และหลายครั้งหลายหนเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นจุดโหว่ในระบบการเงินการธนาคารนะเพราะฉะนั้น เอ่อ บี ไอ เอส นะครับหรือว่า Bank for International Settlement นะครับหรือว่าธนาคารกลางของธนาคารกลางทั้งหลายเนี่ย นะจึงออกไอ้ข้อกำหนดนะข้อบังคับนี้ออกมานะครับว่าการซื้อขายนะครับทองคำไอ้พวกที่ไม่มีการจัดสรรเนี่ยเรียกว่า unallocated gold เนี่ยนะจำเป็นจะต้องมีการ back นะด้วยหลักทรัพย์นะก็คือ มี สภาพคล่องนะหรือว่าเกรดที่ดีเนี่ยนะในชั้นหนึ่งนั่นก็คือเงินสดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สภาวะนะที่เราจะมองเห็นนะครับในทศวรรษนี้ที่บอกว่าจะมี Great Reset นะตามวงรอบวัฏจักรไซเคิลนะที่กูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติพูดกันมานะครับ และตามความเป็นจริงนะของการขึ้นแล้วการลงนะแล้วก็การ boom bust นะครับของวงรอบวัฏจักรเนี่ยนะก็เป็นไปได้นะครับที่มันจะเกิดวิกฤตนะครับทางการเงินการธนาคารรอบหน้านะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่ามันสมเหตุสมผลนะครับโดยเฉพาะสภาวะฟองสบู่ในสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆในขณะนี้นะที่มันอยู่ระดับสูง อย่างเช่นในตลาดหุ้นสหรัฐ นะตัวเลขดัชนีต่างๆนะครับทางการเงินเนี่ยนะครับก็บ่งบอกนะว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยอยู่ในสภาวะฟองสบู่นะก็พร้อมที่จะแตกระเบิดออกได้เพราะดัชนีหลายตัวนะครับมันฟ้องว่ามันเกิดการเฟ้อนะครับในสินทรัพย์ทางการเงินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ Basel Three ถ้ามองโดยรวมเนี่ยนะมันจะเป็นประโยชน์นะเป็นบวกนะต่อทองคำ นะครับแล้วก็ทำให้ลดการเก็งกำไรนะครับหรือว่าการซื้อขายนะครับที่ เอ่อเขาเรียกว่าเสี่ยงนะมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นทองคำ นะครับที่เป็น physical gold หรือทองคำที่จับต้องได้ที่มีอยู่แล้วเนี่ย ก็ได้ประโยชน์จาก ไอตัว Basel Three ไปนะเพราะว่า ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมกับมันเพราะว่าเขายกระดับนะครับว่าตัวทองคำ แท่งนะทองคำที่จับต้องได้เนี่ยนะครับนะเขายกขึ้นนะครับให้มันเป็น ไอตัว เขาเรียกว่า asset นะ tier หนึ่งนะจากที่มันเคยเป็น asset tier สามนะอยู่ในระดับสามเนี่ยก็ยกเป็นระดับหนึ่งคือมันมีเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยงนะก็เหมือนกับเงินสดนะเทียบเท่ากับเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดนะครับวิกฤตนะทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ยก็แปลว่าผู้ถือทองคำเนี่ยนะมี ไม่มีความเสี่ยงนะครับก็มี ระดับนะเทียบกับเงินสด แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองอย่างเข้าใจเนี่ยเงินสดเนี่ยมันด้อยค่าได้นะครับจากสภาวะเงินเฟ้อ แต่ทองคำเนี่ยในประวัติศาสตร์ตัวมันเองเนี่ยเป็นตัวปกป้องเงินเงินเฟ้อนะครับ เพราะฉะนั้นให้เปรียบเทียบระหว่างนะครับ asset tier หนึ่งนะครับก็คือสินทรัพย์ประเภทหนึ่ง ดี หนึ่ง เนี่ยระหว่างทองคำกับเงินสดนะครับผมว่าถือทองคำนะน่าจะดีกว่าเงินสด แต่ว่าในความพลิกผันของเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับถ้าเกิดเป็น Big Crash The Bust The Burst เนี่ยนะครับมันจะมีสภาวะผันผวนทั้งเงินฝืดและเงินเฟ้อ เราจึงจำเป็นต้องถือทั้งสองส่วนนะครับทั้งเงินสดและทองคำนะครับพอวิกฤตการนะครับของ Great Reset นะครับที่อาจจะเกิด Big Crash นะ The Bust The Burst เนี่ยอาจจะดึงนะไปถึงเสถียรภาพของระบบการเงินการธนาคารรอบนี้ได้นะอาจจะเกิดวิกฤตทางการธนาคาร อาจจะเกิดนะธนาคารปิดนะธนาคารล้มละลาย อย่างที่เราเคยเห็นนะครับในวิกฤตปี สองพันแปด นะครับเราเห็นมาแล้วในเรื่องของการ bail out นะเราเห็นมาแล้วในเรื่องของการ bail in นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่านะครับทองคำนะสำคัญนะในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับโดยเฉพาะกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับก็พูดกันถึงความพลิกผันผันผวน และสภาวะเงินเฟ้อนะที่อาจจะมานะครับในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับด้วยเหตุผลนี้นะผมถึงบอกว่า Basel Three เนี่ยนะครับน่าจะเป็นบวกต่อทองคำในระยะกลางและระยะยาวนะครับจากวิกฤตการเงินการธนาคารรอบหน้าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ผมจะบอกทุกท่านว่าควรจะถือครองทองคำไว้นะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในพอร์ตการลงทุนของท่าน หรือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสินทรัพย์นะของท่านทั้งหมดนะเมื่อท่านกระจายความเสี่ยงลงไปในสินทรัพย์ที่แท้จริงแล้ว สินทรัพย์ที่แท้จริงคืออะไรครับ ก็คือพวกบ้านนะครับที่อยู่อาศัยนะที่ดินเพาะปลูกนะครับพวกยวดยานพาหนะนะสื่ออิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่คอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ทโฟนนะสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเกิดภาวะเงินฝืดหรือเงินเฟ้อและสัดส่วนทั้งทองคำและเงินสดนะครับทองคำไว้ใช้ป้องกันยามที่เป็นภาวะเงินเฟ้อนะครับนะที่อาจจะมาในปี สองสาม สองสี่ สองห้า นะครับส่วนเงินสดนะใช้ในความผันผวนนะยามที่เกิดภาวะเงินฝืดหรือเกิดสภาวะที่เรียกว่าฟองสบู่แตกนะเกิด Big Crash นะ The Bust The Burst อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับให้เห็นภาพนะครับให้เห็นมุมมองนะครับว่า Basel Three เนี่ยนะจะเป็นบวกนะต่อทองคำได้อย่างไรนะจะช่วยป้องกันนะครับในเรื่องของการ เก็งกำไรนะครับในตลาดทองคำได้อย่างไรนั่นเองนะเพื่อทุกท่านจะได้เป็นข้อมูลตัดสินใจนะครับในการลงทุนนะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงไว้ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับก็ขอให้ฟังนะพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะครับและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับนะสำคัญนะครับก็คือต้องกระจายไว้ให้รอบด้านนั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ